พระพุทธเจ้า ชาแนลโดยอีลีน่า เรียนท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้า สิทธัตถะโคตมะ พระพุทธเจ้าที่ทุกคนเรียก ยินดีที่ได้ติดต่อกับทุกคนผ่านช่องทางสากล วันนี้ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะ ครูผู้ตื่นรู้ เพื่อช่วยในการตรัสรู้ของคุณในระหว่างกระบวนการการยกระดับ คนนอกโลกหลายคนกำลังนั่งสมาธิทุกวัน เพื่อช่วยให้คุณเปลี่ยนไปสู่ความเป็นจริงใหม่สู่มิติที่สูงขึ้น พวกคุณทุกคนกำลังจะทิ้งภาพลวงตานี้ ซึ่งไม่เคยมีเจตนาให้เป็นจริง และเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการวิวัฒนาการ ทุกสิ่งที่เป็นตัวแทนของโลกเก่า จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง พร้อมกับพลังงานเชิงลบของแมทริกซ์มิติที่สาม วิญญาณที่ดำมืดไม่สามารถทำสงครามกับแสงสว่างได้ ความสมดุลจะกลับคืนมาบนโลกของคุณ การปลดปล่อยนี้เกินกำหนดในแม่พระธรณี คุณอยู่ในสถานะความฝันมาหลายล้านปีแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อมีให้มีอายุที่มากขึ้น และสุดท้ายก็ทิ้งร่างทรงไว้ พันธุกรรมของคุณถูกดัดแปลง เพื่อให้คุณมีอายุสั้น ถึงไม่เกินร้อยปี นอกจากนี้ คุณถูกวิญญาณที่ดำมืดบังคับให้กลับชาติมาเกิดหลายชั่วอายุคน คุณไม่สามารถบรรลุภารกิจของคุณ เพื่อช่วยในการเปลี่ยนไปสู่โลกใหม่ วิญญาณหลายล้านพันคนได้รับสต็อกในส่วนนี้ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ความเป็นจริงนี้กำลังจะสลายไป เพื่อหยุดความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของมนุษยชาติ สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณจะถูกลืม โปรดอยู่กับปัจจุบันเสมอ และอย่ายึดติดกับอดีตและอนาคต ยุคทองมาถึงผู้ที่ไว้วางใจกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์ และเข้าร่วมการทำสมาธิทุกวันอย่างขยันขันแข็ง คุณต้องรับผิดชอบต่อชะตากรรมของตัวเอง และอย่าคาดหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือ ทันทีที่คุณตระหนักว่าคุณเป็นมากกว่าแค่ร่างกายเนื้อ คุณคือจิตวิญญาณแห่งสวรรค์ ผู้เดินทางผ่านกาแล็กซี่ ระบบดวงดาวและจักรวาล โรคและความชรา ได้รับการออกแบบโดยวิญญาณที่ดำมืด ภาพลวงตาทำให้คุณตกเป็นทาสในโลกโฮโลแกรม สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้มันจะหายไป คุณไม่สามารถสร้างยุคทองบนขี้เถ้าสามมิติได้ คุณที่รัก ฝึกสมาธิและนึกภาพยุคทองบนแผ่นดินแม่ ขอบคุณช่อง ยูนิเวอร์แซล โปรดยอมรับความแข็งแกร่งและแสงสว่างของฉัน นิพพานอยู่แค่เอื้อมมือ พระพุทธเจ้า